ชื่อแดงค่ะสามีชื่อนายสมพรเจริญสุข ช่วงเดือนกรกฎาคมค่ะ สามีมีอาการปวดท้อง แล้วก็ถ่ายไม่หยุด ถ่ายตลอดเวลากินอะไรเข้าไปก็ถ่าย แล้วก็ไปหาหมอ หมอก็ให้ยามาทานค่ะ ทานได้อยู่3 วัน อาการปวดท้องก็ยังไม่ดีขึ้นก็ยังถ่ายอยู่ตลอด ก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง หมอบอกว่าให้ทานยาจนหมดแล้วจะดีขึ้น ก็กลับมา ทานยาจนหมด ก็ไม่ดีขึ้น ยังปวดท้องเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ถ่ายตลอดเวลา ไปหาหมออีกครั้งหนึ่ง หมอเอ็กซเรย์บอกว่ามีแผลในลำไส้แล้วหมอก็ให้นอนอยู่โรงพยาบาล ให้ส่องกล้องค่ะ ส่องกล้อง แล้วก็พบว่า แผลที่เป็นอยู่จะต้องรับการผ่าตัดค่ะ ระหว่างที่นอนอยู่โรงพยาบาล อาการก็ไม่ดีขึ้น กินข้าวไม่ได้ ต้องให้น้ำเกลือ และก็ยังถ่ายตลอด ถ่ายจนไม่มีอะไรจะถ่าย ต้องใส่แพมเพิร์สค่ะ ที่ถ่ายออกมามีเลือดปนระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลครึ่งเดือน น้ำหนักลดลงจาก 96 กิโล เหลือ 81 กิโลค่ะ หายไปประมาณ 15 กิโลกรัม มีน้องคนหนึ่ง แนะนำให้รู้จักกับถั่งเช่าค่ะ อันนี้ค่ะ ถั่งเช่า VR Cordy ดิฉันก็ไปให้สามีทานที่โรงพยาบาล อาการก็ดีขึ้นค่ะ ค่อยๆถ่ายน้อยลง หลังจากกินไปได้ประมาณ1 เดือน หมอนัดให้เตรียมตัวไปผ่าตัดลำไส้ อาการดีขึ้นค่ะ จากที่เคยปวดท้องแล้วก็ถ่าย หมอบอกว่าไม่ต้องไปผ่าตัดนะคะ แล้วก็มีนัดให้ไปส่องกล้องอีกครั้งหนึ่ง ก็ไม่พบแผลในลำไส้ แล้วก็ไปทำงานได้ตามปกติ น้ำหนักขึ้นตามปกติ และไม่ถ่าย หายเป็นปกติทำงานได้ ต้องขอบคุณ VR Cordy ค่ะ ที่ทำให้สามีดิฉันไม่ต้องปวดแล้วก็ท้องแล้วก็ทรมาน และไม่ต้องไปผ่าตัดค่ะ